สวัสดีค่ะ เจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้น้องเฟิร์นมีรถเข้าใหม่มาฝากกันนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวอยู่นะคะ หนูจัดมาให้แล้วนะคะ TOYOTA COMMUTER นะคะ 2.8 GL ปี 2019 เกียร์ออโต้นะคะ บอกเลยว่าภายในยาวเหมือนเรือนะคะ สภาพสวยเกรด A แน่นอนนะคะ ใครที่สนใจหน้ายาวแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นโฉมหน้ารถตู้หน้ายาวของเรานะคะ ในส่วนของ TOYOTA COMMUTER นะคะ 2.8 GL ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ 116,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เป็นในส่วนของปี 2019 นะคะ ได้สีเทาดำสีดูแลรักษาง่ายนะคะ สภาพบอกเลยว่าไม่ผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ เลขไมล์แท้ 100% นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าใครที่ได้ไปแล้วนะคะ คุ้มแน่นอนนะคะ หรือว่าใครที่กำลังตามหาหน้ายาวอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยตรงปกแน่นอนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากันนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมนะคะ รายละเอียดรอบคันและภายในรถกันเลยจ้านะคะ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตกแต่งมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ไม่มีรอยสนิมนะคะ บอกเลยว่าสภาพนะคะไร้ที่ติเลยนะคะแม่คะนะคะ สภาพบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นดวงไฟหน้านะคะ ใสกริ้งเลยค่ะ ไม่มีคราบเหลืองนะคะ สภาพบอกเลยว่าสะอาดสะอ้าน เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมากนะคะ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ มีในส่วนของ ช่องลมระบายอากาศนะคะ สภาพ 99% เลยนะคะ เนียนเงากริบมากนะคะ แทบจะไม่มีรอยเก็บงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่จ๋านะคะ ตัวสีนะคะ เป็นในส่วนของสีเทาเงินนะคะ สีเทาเงินแบบเข้มๆนะคะ บอกเลยว่าเป็นสีแท้สีเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อสมสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะ รับประกันความเดิมความใหม่แน่นอนนะคะพี่จ๋านะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีการใส่ยางให้ใหม่นะคะ เป็นยางของโยโกฮาม่านะคะ อย่างดีเลยนะคะ ดอกยางนะคะ ใหม่ๆนะคะ หนาๆเน้นๆนะคะ ช่องลึกขอบลึกขอบลึกแน่นอนนะคะพี่จ๋านะคะมาพร้อมกับกระทะเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพบอกเลยว่ายังใหม่มากนะคะพี่จ๋า บอกเลยว่ายางก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ แกะกล่องจากโรงงานมาให้เลยนะคะพี่จ๋าเนี่ยมาดูด้านข้างกันหน่อยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ จะมีความตัดสีดำนะคะ กับตัวสีเทาเงินนะคะ สภาพตรงนี้นะคะ ยังใหม่นะคะ สียังชัดอยู่นะคะ ไม่มีการจืดไม่มีการจางนะคะ สีไม่ซีดไม่เซียวเลยแม่จ๋าสีไม่ซีดไม่เซียวเลยนะคะรับประกันว่ารถไม่ได้ตากแดดมาอย่างแน่นอนนะคะ รถอยู่ที่ร่มรถอยู่ที่สบายนะพี่นะ รถคันนี้อยู่ที่สบายนะคะ ถ้าหากว่ารถตากแดดมาตรงนี้จะซีดไปแล้วนะ ตรงนี้จะซีดไปแล้วนะพี่นะรับประกันเลยว่าของเรานะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ รถทุกคันดูแลมาอย่างดีนะคะ รถทุกคันดูแลมาอย่างดีแน่นอนนะคะพี่จ๋า ในส่วนของกระจกนะคะ จะได้ในส่วนของสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้ด้วยนะคะ ตัดกับสีดำด้านแบบนี้มานะคะ สภาพสะอาดสะอ้านมากนะคะพี่จ๋าใหม่กว่านี้ต้องไปป้ายแดงแล้วพี่นะคะ อยากได้ใหม่กว่านี้ต้องไปป้ายแดงแล้วเท่านั้นนะคะพี่จ๋าหาใหม่กว่านี้หายากแล้วนะคะสำหรับมือสองนะคะ รถยนต์มือสองเกรด A ของเรานะคะพี่จ๋า นะคะ มาดูรายละเอียดนะคะ ด้านข้างแผงประตูกันบ้างนะคะพี่จ๋าด้านข้างแผงประตูซ้ายมือนะคะ นี่ในส่วนของตัวสีนะคะ เนียนเงาเนียนกริบมากนะคะ แทบจะไม่มีรอยเก็บงานเลยนะคะ แทบจะไม่มีรอยเก็บงานเลย เก็บสีแทบจะไม่มีเลยสำหรับคันนี้นะคะเคาะกันให้ฟังเลยนะคะเคาะกันให้ฟังเลยว่าสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ของเรา รับประกันในส่วนของเลขไมล์ให้ด้วยนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ สามารถตรวจเช็คได้เลยนะคะพี่จ๋านะสำหรับเบ้ามือจับนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สภาพ 99.99% เลยนะคะ ตัวขอบยางต่างๆนะคะ ไม่มีชำรุดเลยแม่จ๋าไม่แตกไม่หักนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นในส่วนของกระจกใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ มี2ช่องให้ดูนะคะ อันนี้จะซูมขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบธรรมดานะคะพี่จ๋านี่ ขออนุญาตเปิดแผงประตูให้ดูกันสักนิดนึงนะคะสำหรับแผงประตูนะคะฝั่ง ซ้ายมือนะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ มีอะไรมาให้เราบ้างนะคะพี่จ๋ามีม่านมาแล้วหนึ่งนะคะ มีม่านมาให้แล้วหนึ่งนะคะ สามารถเก็บได้นะคะ ไม่ใช้ก็มีที่แป๊กล็อกไว้ให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของสภาพนะคะ สภาพยัง 99.99 อยู่เลยนะคะแม่จ๋านะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานนะคะรับประกันไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือว่าสมสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะ อยากให้ดูสภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยางนะคะ ไม่ผุไม่พังนะคะ ยังเนียบมากยังใหม่นะคะ สียังชัดเจนนะคะ ไม่ซีดไม่เซียวนะคะ สีไม่ซีดไม่เซียวนะคะ หัวนงหัวน็อตนะคะ รอยประจงประเจไม่มีเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเคลื่อนนะคะ ตัวยางต่างๆนะคะ ไม่ผุไม่พังนะคะพี่จ๋าเม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่เดิมๆจากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คยังดีอยู่นะคะ ไม่มีการตัดต่อโครงสร้าง สีมาอย่างแน่นอนนะคะพี่จ๋านี่ ในส่วนของสีดำนะคะ พี่ดูได้เลย สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ พี่จ๋า นะรายละเอียดนะคะ หัวนงหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยขยับปรับเคลื่อนเลยนะคะ ทุกตัวนะคะ เนียบมากนะคะ พี่จ๋าคันนี้นะ นี่เดี๋ยวดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูสักนิดนึงนะคะ พี่ดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูสักนิดนึงนะคะ นี่ พี่ดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์คยังเรียงสวยมากนะคะ เรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะจ๊ะแม่จ๋านะคะ เม็ดอาร์คนะคะ พี่ดูได้เลยนะคะ นี่ เม็ดอาร์คที่ดีเม็ดอาร์คที่มีคุณภาพนะคะ ต้องไม่ตื้นเกินไปและไม่ลึกเกินไปแบบนี้นะพี่จ๋าของเราเน้นย้ำให้ทุกคันนะคะ เม็ดอาร์คสวยเดิมแท้100%นะคะไม่มีการชนมาอย่างแน่นอนนะคะรถย้อมแมวน้องเฟิร์นไม่ขายนะคะรถไม่สวยเสรีไทยไม่เอามาขายแน่นอนนะพี่นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะพี่เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างกันด้านหลังนะคะภายในรถกันบ้างนะคะ นี่ สำหรับด้านหลังจะแม่จ๋ามาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังนะจ๊ะแม่จ๋า เบาะหนังสีเทาเข้มนะคะจะเป็นสีเงินเข้มนั่นเองนะคะดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญเบาะสภาพยังเนียบมากนะคะยังตึงยังสวยยังสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับตัวเบาะไม่มีขาดไม่มีการชำรุดเลยแม่จ๋านะคะเบาะยังตึงยังเป๊ะยังสวยทุกอันเลยนะคะ ยังสวยทุกที่นั่งเลยแม่จ๋าของเรานะคะรับประกันเลยความเดิมความแท้นะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะสภาพยังใหม่มากนะคะ อันนี้ก็สามารถถอดซักได้นะคะสำหรับตัวเบาะนะคะเป็นซิปมาให้ด้วยนะคะพี่ นี่ด้านหลังนะคะด้านข้างตรงนี้สามารถปลดซิปได้นะคะแล้วก็โซฟาคู่หน้านะคะแต่ง VIP ตรงนี้มาให้นิดนึงนะคะสวยๆงามๆเลยนะคะ และก็ในส่วนของตัวม่านนะคะก็ติดมาให้ทุกบานเลยนะคะสภาพยังใหม่นะคะ เพดานนะคะ เดิมๆโรงงานนะจ๊ะไม่มีการตัดต่อสมสร้างแปลงปลอมของแปลงปลอมไม่มีนะจ๊ะแม่จ๋าคันนี้ก็คือกว้างขวางนะคะสำหรับหน้ายาวก็คือเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายนะคะเบาะใหญ่นะคะพื้นที่อำนวยความสะดวกเหลือเฟือแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างต่างๆนะคะรับประกันเลยหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะโครงสร้างต่างๆก็คือเดิมๆโรงงานนะจ๊ะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างแท้เดิม 100% นะจ๊ะ นี่เบ้ามือจับก็คือแบบ สภาพยังดูดีมากนะคะพี่จ๋า ลืมให้ดูนะคะในส่วนของอุปกรณ์ของเรานะคะ นี่ทั้งดับเพลิงนะคะมีมาให้ครบเลยนะคะที่ทุบกระจกก็มีให้นะคะ ที่ทุบกระจกก็มีมาให้เช่นกันนะคะพี่จ๋ารับประกันความปลอดภัยเลยนะคะของเรานะคะบอกเลยว่าสำหรับรถตู้ของเรานะคะสามารถจดป้ายเหลืองได้ด้วยนะคะใครที่พาไปวิ่งนะคะในส่วนของ รับนักท่องเที่ยวนะคะรับฝรั่งนะคะ ตามภูเก็ตหรือว่าพัทยานะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของเกาะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกาะพีพีนะคะเกาะสมุยนะคะเกาะพะงันบอกเลยว่าลูกค้าน้องเฟิร์นเยอะมากนะคะที่เกาะนะพี่นะพาไปทำป้ายเหลืองได้สบายเลยของเรารับประกันว่าทำป้ายเหลืองได้จริงทุกคันนะพี่นะ ออกรถไปแล้วนะคะไม่เกิน1 เดือนนะคะสามารถจดทะเบียนป้ายเหลืองได้เลยนะคะของเราเอกสารง่ายๆเลยที่สำคัญดอกเบี้ยถูกมากนะคะดอกเบี้ยไม่แพงเลยสำหรับป้ายเหลืองนะคะใครที่อยากจะได้รถตู้นะคะพร้อมจดป้ายเหลืองให้แล้วนะคะสามารถ มารับได้เลยแม่จ๋าของเราทุกคันนะคะกล้าการันตี รถสวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ รถสวยจริงดีจริง และมีคุณภาพจริงนะคะ ซื้อรถมือสองยังไงให้ได้เหมือนรถมือหนึ่งนะคะต้องที่เสรีไทยรถสวยเท่านั้นนะจ๊ะแม่จ๋านะคะ นี่ แม่แรงก็มีให้นะคะพี่แม่แรงน้องเฟิร์นก็มีให้นะคะนี่อยู่ด้านในนะคะสำหรับตัวแม่แรงนะคะ สภาพยังใหม่ก็คือลงของใหม่ให้เลยนะคะ แกะกล่องกันให้แบบทุกคันเลยนะคะ สภาพเกรด A แน่นอนนะคะ พี่จ๋า นี่ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวไฟให้นะคะ สภาพยัง 100%อยู่นะคะ ยังดูดีนะคะไม่ว่าจะเป็นบันไดขึ้นลงนะคะ สภาพเนี้ยบมากนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหัก ไม่มีชำรุเลยแม่จ๋า มาดูนะคะในส่วนของ คอนโซลหน้ากันนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราลืมดูไปนะคะสำหรับด้านหน้าคนขับนะคะ มาพร้อมกับคอนโซลนะคะ สี two-tone มาเลยแม่จ๋าคอนโทนสี two-tone นะคะ จะออกเป็นสีเทานะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ มี a b e x นะคะ SRS ตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ สภาพนะคะ บอกเลยว่า 99.99% มาทั้งคันเลยแม่จ๋านะคะคอนโซลด้านหน้าคือสบายมากอะ่ะ เหมือนหุ่นยนต์อะ่ะ ออกแบบดีไซน์มาแบบ ร่วมสมัยนะคะ มีความทันสมัย มีความ glam นะคะ มีความแบบ นั่งแล้วสบายตาพี่นะคะ เหมือนนั่งอยู่บนยานอวกาศล้อเล่นอันนี้ก็เกินไปนะคะ แต่ว่าอยากให้ลูกค้ามาดูรถของจริงมากนะคะสำหรับใครที่เล่นรถหน้ายาวอยู่แล้วนะคะ ก็จะทราบว่าออปชันของเขามีอะไรบ้างนะคะพี่จ๋าสำหรับใครที่เป็นสายรถตู้นะคะ เป็นสายรถหน้ายาวอยู่แล้วนะคะ อาจจะรู้อยู่แล้วว่าหน้ายาวมีออปชันอะไรบ้างนะคะ ใช้งานยังไงนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะน้องเฟิร์นอยากให้ดูสภาพนะคะ ของน้องเฟิร์นจะเน้นสภาพให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ว่าที่เสรีไทยรถสวยของเรานะคะ ขายรถเป็นยังไงนะพี่นะ อยากให้ดูในส่วนของสภาพนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้อย่างดีนะพี่นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าเก๊ะนะคะ ตรงไหนเสียหายจะไม่มีพี่นะ ของเดิมของแท้นะคะ เราคัดสรรมาแล้วทุกคันนะพี่นะ คัดแล้วคัดอีกนะคะ กว่าจะถึงมือลูกค้าบอกได้เลยว่าของเราคัดแล้วคัดอีกนะคะ ไม่ได้ซื้อมาตาสีอาสานะพี่นะ แต่ละคันมีที่มาที่ไปนะคะ แต่ละคันมีที่มาที่ไปให้ลูกค้านะคะ สามารถตรวจเช็คได้นะคะของเรานะคะ มีในส่วนของ QR code นะคะ ให้ลูกค้าได้สแกนนะคะ ใครที่มาหน้าร้านนะคะ สามารถสแกน QR code ด้านหน้ารถได้เลยนะคะ ว่าของเรานะคะ เชื่อถือได้นะคะ ตรวจสอบได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นผลตรวจรถนะคะ ของบริษัททีเชอร์นะคะ ที่เราจ้างเขาเข้ามาตรวจรถให้เราโดยเฉพาะเลยนะคะ 274 จุดนะคะ เป็นในส่วนของโครงสร้างต่างๆนะคะ ที่เราได้เช็คให้ลูกค้าไปนะคะ รับประกันเลยว่าของเรานะคะ สวยจริงดีจริงตรงปกจริงนะคะ5ดาวทุกคันนะคะ3ดาว4ดาวไม่มีนะพี่เนี้ยต้อง5ดาวขึ้นไปเท่านั้นนะคะของเรามาตรฐานไม่มีตกแน่นอนนะคะใครที่ซื้อรถกับเสรีไทยรถสวยนะคะท่านเหมือนได้มือหนึ่งไปใช้งานแน่นอนนะจ๊ะแม่จ๋า นี่ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะฐานเกียร์นะคะยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะแม่จ๋านะคะสภาพ 99% นะคะพวงมาลัยนะคะเดิมๆโรงงาน นะคะวิทยุนะคะสภาพยังสวยมากนะคะ คอนโซล สีดำนะคะดูแลรักษาง่ายนะคะช่องแอร์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะด้านหน้านะคะมาพร้อมกับเบาะสีเดียวกับเบาะด้านหลังเลยนะคะจะเป็นสีเทาเงินนะคะดูแลรักษาง่ายนะจ๊ะแม่จ๋านะคะด้านหน้าก็ตรงนี้ก็นั่งกันได้แบบ2คนนะคะ ก็คือนั่งสบายนะคะด้านคนขับก็คือนั่งห่อหุ้มสรีระดีนะคะ และข้างบนนะคะเพดานนะคะ ตัวบังแดดคือยาวสักใจมากอะ ตัวบังแดดคือยาวสักใจมากอะเขาเด็กออกแบบดีไซน์มาแบบทันสมัยดูดีนะคะมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆงามๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวตามน้องเฟิร์นไปดูในส่วนของบั้นท้ายกันบ้างนะคะในส่วนของบั้นท้ายรถคันนี้นะคะมีอะไรมาให้ลูกค้าบ้างนะคะสำหรับบั้นท้ายคันนี้นะ นี่ บั้นท้ายนะคะจะได้ในส่วนของโฉมท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคะสภาพมือเดียวป้ายแดงนะพี่นะสภาพมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะยังเนี้ยบยังเป๊ะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดนะคะ แผ่นโครเมียมนะคะไม่มีรอย ชำรุดเลยนะคะไม่มีแตกไม่มีหักนะคะสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ โลโก้ไม่มีรอยสนิมนะจ๊ะ นี่กล้องมองหลังก็มีมาให้นะคะ กล้องมองหลังก็มีมาให้แล้วนะคะพี่จ๋า นี่ บอกเลยว่าจัดมาให้ครบแล้วนะคะ จัดมาให้ครบแล้วจ้ะพี่จ๋านะคะอ้าวคันนี้ไม่มีกล้องมองหลังนะคะอุตส่าห์ซูมตั้งนานนะคะหยอกหยอกลูกค้าไปนะคะไม่เป็นไรนะคะไม่มีก็ไปติดเองได้นะพี่นะ ไม่มีก็ไปติดเองได้ไม่เป็นไรนะคะคันนี้นะโอเคแล้วก็ยังมีในส่วนของจุดเซ็นเซอร์มีมาให้2ตำแหน่งเลยนะคะจุดเซ็นเซอร์มีมาให้2ตำแหน่งแบบนี้เลยจ้ะแม่จ๋า ระบบความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนนะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันหน่อยนะคะพี่จ๋า คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 116,000 นะคะ695 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะรับประกันว่าเลขไมล์แท้นะคะสามารถตรวจสอบได้นะคะหากตรวจเจอนะคะน้องเฟิร์นยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยจ้ะแม่จ๋านะคะแล้วก็ในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับนะคะมาพร้อมกับกระจกปรับออโต้มาให้ทั้ง4บานเลยนะคะ ทั้ง2บานคู่หน้านะคะปรับออโต้ได้เลยนะคะพี่จ๋า นี่ใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ลูกค้าหลายๆคนนะคะอาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะสำหรับรถตู้หน้ายาวนะคะว่ามีออปชั่นอะไรให้ลูกค้าได้บ้างนะคะแต่ว่าของน้องเฟิร์นเน้นย้ำคุณภาพเลยนะคะว่าของเราสวยจริงดีจริงและมีคุณภาพจริงนะคะรถไม่สวยเสรีไทยไม่เอามาขายนะคะเอาละค่ะท่านใดที่สนใจคันนี้แล้วนะคะอย่ารอช้าเลยนะคะขออนุญาตย้ำสเปคกันให้ฟังอีกครั้งนะคะคันนี้จะเป็น Toyota Commuter นะคะ 2.8 GL นะคะปี 2019 นะคะเลขไมล์แค่ 110,000 โลนะคะคันนี้นะคะค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,129,000 บาทเท่านั้นนะคะ 1,129,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะคะทั้งราคาและคุณภาพนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะพี่อย่ารอช้าเลยนะคะรีบติดต่อหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ 083 430 2688 นะคะเซฟเบอร์ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะสุดท้ายนี้นะคะหากผิดพลาดประการใดนะคะน้องเฟิร์นต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะพี่นะใครที่เอ็นดูน้องเฟิร์นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกด Subscribe ให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะและมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ